สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบปอกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านออตเวครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองมหาไซครับออกจากโรงงานออกมาครับ พอดีเมื่อกี้เนี่ยผมไปล่อรถนำขบวนเนาะ บ่มีคลิปบ่มีคลิปอัดผมก็เลยไปหารอ รออยู่แถวนั่นละเอ้า ก็ก็เป็นสายบรรทุกน้ำกันเนาะ ผมมีเรื่องอยากขอถามขอสงสัยเพิ่นเนาะแต่ว่ามันก็คือว่ามันสื่อสารกันยากหรือผมเว้าบ่ถ่องบ่ <laughs> เออผมเราก็ไปว่าเอ้าเป็นหยังคือ เนาะมี เอฟ ซี บอกว่าอันเป็นหยังคือต้องไปสอนเพิ่นเว้าจังซั่นจังซี่มันสื่อสารกันยากอีหลีเลยครับเฮาอยากมามาอยู่นี่เฮาก็อยากเว้ามันคล้ายๆเพิ่นแบบว่ามันสิได้สื่อสารกันบางคำเนาะ ผมไปถามเพิ่นผมไปถามเพิ่นเรื่องใดว่าติครับผมไปถามเพิ่นว่า อยากรู้ว่า รถที่บ้านเพิ่นนี่ เออเพิ่นใช้ใบขับขี่ชนิดใดครับเออมันมีจักชนิดจังซี่นะ กว่าสิไล่กันเข้าใจนี่โอ้ต้องดนครับต้องดนเนาะ เออคือจังบ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันก็สิมี มันก็สิมีรถยนต์ส่วนบุคคลนี่ก็เป็นรถปิกอัพแม่นบ่ครับเออเราก็เป็น บ บสองบสองนี่ฮอดสิบล้อจังซี่ครับตั้งแต่ปิกอัพขึ้นมาฮอดสิบล้อ แล้วก็สิเป็นบสามก็สิเป็นรถพ่วงรถพ่วง แล้วก็สิเป็นท่อท่อในรถยนต์สาธารณะก็สิมีท่อสองก็ฮอดสิบล้อจังซี่ครับ แล้วก็สิท่อสามท่อสามนี่รถพ่วงคือจังสิผมขับนี่เป็นท่อสามเนาะ รถพ่วงแต่ว่าถ้าเป็นรถน้ำมันนี่ก็เป็นท่อสี่ครับวัตถุอันตรายก็ต่างหากครับ เออเราเราอยากรู้ว่าบ้านเพื่อนนี่มันมีจักชนิดจังซี่ผมไปไล่กับเพิ่นว่าหั่นโอ้ยกว่าสิเข้าใจกันครับ อยากรู้บ่ครับว่ามีจักชนิดครับไปไปไปติดตามนำกันครับ แต่ว่ากว่าสิเข้าใจนี่บอกว่ายากครับยาก <laughs> มันบ่เข้าใจความหมายเขาเนาะครับเนาะไปครับไปติดตามมันครับ จิก้าเนาะจิก้าจิก้าตัวเก่าครับตัวนี้จะเป็นจิก้าตัวเก่าครับ จิก้าเก่า เมืองล้อเพิ่น โอ้เพิ่นสิถามเพิ่นว่าเส้นทางการเดินทางเพิ่นไปไสมื้อนี้เนาะ มาครับมาติดตามนำกันครับ ถ้าเพิ่นอันนั้นก็สิขอละลาบละลวง <laughs> สบายดี
อ้าวสบายดี
อัน ตอนนี้สิไปใส่เนี่ยสิเอาลงไปใส่เนี่ย
โอ้ว่าสิไป ครัวมิตรภาพนี่แหละอยู่ช้าง
อ๋อไปลงสังเอาขวาได้
ช้างมิตรภาพไปเรียกครัว บนหาพระพร
อ๋อ อ๋อใกล้ๆเฮานี่นะ
เออ
โอ้เอาไปต่อตอนนี้จะเอาไปทอยให้รถไทยครับ ผ้าใบบ้านเพื่อนนี่โอ้หนัก ดำเป็นรุ่นนี้แต่ก่อนเคยใส่ผมเคยไปขับรถคุ้มผ้าใบผ้าใบตัวนี้หนักแท้เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันบ่มีแล้วว่างรุ่นนี้นะ หนักบ่หนักบ่
โอ้นักนัก
อืมนี่แค่ตึกอากาศเย็นหนักกว่าเก่าได้เนี่ยนี่ยังว่ามันฮ้อนอยู่เลยเนาะ เพราะว่าพอใบนี่ซุ่มนี่ถ้ามันเป็นถืออากาศเย็นนี่มันสิหนักเลยครับ เดี๋ยวผมดึงใส่เพิ่นก่อน อืมพกใส่กันก่อน บอกให้เดี๋ยวผมสิถามเรื่องใบขับขี่กับชนิด เพิ่นบ่เข้าใจเนาะมันก็คือว่าบางเทื่อมันก็สื่อสารกันยากเนาะ สิเอาแบบใดเนาะจังสิเข้าใจกัน <laughs> เรื่องใบขับขี่ <laughs> ถามว่าหน้าได้เนาะถามว่าหน้าได้เนาะ หัวหน้าพูดเพิ่นบ่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพุ่นดีกว่าเอ้าเดี๋ยวผมสิลองไปพุ่นเนาะ ลองไปถามเนาะอยากรู้ครับความสงสัยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามมันก่อนครับสำบายดี สำบายดี ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ อัน ไอ้อยากถามว่าอัน อยู่อยู่บ้านเจ้านี่รถรถป้ายทะเบียนนี่ป้ายเลขมันเนี่ยมันมีแต่สีขาวนี่แม่นบ่
แม่นแหละรถบรรทุก
มันบ่มีสีเหลืองเลยเนาะ
สีเหลืองเป็นรถน้อยรถกระบะ
อ๋อสีเหลืองเป็นรถน้อยทั้งรถใหญ่รถบรรทุกนี่สีขาวอย่างเดียว
ถ้ารถคือรถอันหกล้อเป็นอย่างครับใส่ใบเหลืองบ่ได้
โอ้เป็น เริ่มตั้งแต่หกล้อมาเป็นป้ายขาวเลย แล้วสมมติว่า
โอ้ยบ่รถรถอันนั้นก็เป็นใบขาวคือกันสามล้อมาอย่าง
อ๋อแล้วสมมติว่าใส่ใบขับขี่เนี่ยเขาใส่ชนิดใดขับพวกรถพ่วงรถอย่างอย่างที่เนี่ยมีใบขับขี่คือกันบ่
มีอะ ตัวนี้มันเป็นห้องใหญ่ห้องแบบทำได้หลายอย่าง นับแต่สามล้อขึ้นมา
เออเออ
รถโดยสาร
เขาเอื้อนว่าชนิดใด
อันนี้ผมเข้าใจ
เออแต่ว่ามันมีประเภทประเภทที่ว่าประเภทใบขับขี่เห็นไหม
นับแต่สามล้อ
อ๋อ
รถโดยสารรถ อันนั้นขึ้นมาผ่านสามล้อขึ้นมารถไถนาเดินตามคุณแล้ว
เริ่มมานี่ของเจ้าที่ไส้เนี่ย ขับได้ทุกอย่าง ฮอดรถพ่วง อ๋อ วันนี้พวกปิกอัพเขากลับไปขับได้มันมีชนิดเดียวที่สันนี่มันมีประเภทเดียวที่สัน
นั่นแหละ ตัวฮอตนี่เราได้หมด
อ๋อ อ๋อ โอ้ก็ดีแท้โอ้ดีละครับข้อสงสัย สุดยอดครับสุดยอดที่ขายข้อสงสัยนะครับเจ้าบ้านนี่ เนี่ยแหละคือการเขาเขาการเข้าใจกันเนาะ โอ้มันบ้านนี้สมมติว่าพวกที่เพิ่นเฮ็ดรถปิกอัพเพิ่นก็มาขับแบบนี้ได้บ่
บ่ได้แล้วตัวนี้ของเพิ่นของเพิ่นต่างหาก
อ๋อ
ใครจะเฮ็ดก็ได้ไปต่อใหม่
ปิกอัพนี่ก็คือคือสุดอยู่ที่ไหน
หกล้อ
สุดอยู่หกล้อ อ๋อแสดงว่ามีหลายชนิดอยู่เนาะหลายประเภทแต่ว่าเพิ่นสิบ่เข้าใจนำเฮาว่ามันแบบนี้แต่ที่แน่ๆคือว่าแล้วจักปีอายุใบขับขี่เฮานี่มันจักปีครับ
ของข่อยหาไปเฮ็ด
ที่ต่อใหม่นะ
ต่อใหม่เอ้ยบ่ฮอดปีแล้วของข่อย
ว่าเอาใบขับขี่บ้านเจ้าบ่ฮอดปีบ่ ฮะ ที่ว่าหมดอายุน่ะไหมเดี๋ยวไปต่อใหม่ไหม
สามปีต่อเทื่อหนึ่ง
อ๋อสามปีครับสามปีอยู่ไทยสี่ปีครับเพราะว่าอยู่ไทยเฮามันสิมี มันสิมีรถป้ายเหลืองป้ายขาวสมมุติว่าผมหมู่ผมขับเนี่ยมันสิเป็นป้ายเหลืองเนาะครับป้ายเหลือง ป้ายเหลือง รถพ่วงป้ายเหลืองมันก็สิเป็นท่อสามถ้าท่อสี่ก็เป็นวัตถุอันตราย ถ้าวัตถุอันตรายดิพวกที่เขาขับรถน้ำมันเขาต้องใส่ประเภทของเขาต่างหากบ่
บอกมันคือเดี๋ยว
คือเดียวคือกันครับคือเดียวโอ้
พอแต่ว่ามีใบผ่านงานแหละจะขับได้
อ๋อ
เฮ็ดงานหลายปีมีแบบบริษัทเฮ็ดใบผ่านงานให้มันขับได้
โอ้โอ้โอ้ดีดีดีแล้วแล้วป้ายรถใหญ่เฮานี่เฮาได้ไปต่อบ่
ต่อเดี๋ยว
จักจักปีเฮาต่อรอบหนึ่งอ่ะ
คือเดี๋ยวสามปี
สามปี
สามปีตามรถอยู่ลาวเอาเทื่อเขาก็ไม่ได้ต่อเลยอีดำ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาว่าจังว่าเพิ่นเนาะแต่ว่าที่ว่าครับว่าว่ามาตรฐานนี่คือว่าสามปีต่อ ทั้งปิกอัพพร้อมบ่
แม่นแม่นแหละ
เออรถปิกอัพบ้านเพิ่นนี่เพิ่นสิเอิ้นสนิทเลยเด้อครับเพิ่นบ่เอิ้นว่ารถปิกอัพเด้คือวีโก้คือวีโก้แม่นบ่
กระบะวีโก้
เออวีโก้จังซี่น่ะเพิ่นสิบ่เอิ้นน่ะวีโก้ รีโวจังซี่น่ะดีแม็กจังซี่น่ะเคยถามเพิ่นอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้มันสิเป็นประมาณนี้เนาะตอนนี้เขาเอาไปใส่นี่ตอนนี้นะ
ไปอันสร้างพนมพรอยู่ขัว
อ๋อไปลงขัวไปต่อให้รถไทยครับตอนนี้สิไปถอยให้รถไทยเนาะอืมก็เป็นจังไดการงานนี่นี่พออยู่
กะหามาได้สองสามเที่ยวนะ
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งมาขับใหม่บ่ หรือฮาแต่สิมาแล่น
กะหามาเล่นผมเนี่ย
อืมแต่ก่อนไปแล่นอยู่ไสซะครับ
เล่นทั่วไป
อื
เล่นแก้ไหม
ม อ๋อรถเขาเป็นรถรวมเนาะโอ้ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อความฮู้เนาะโอ้ นี่แหละครับเพิ่นว่าเนาะ ก็สงสัยคือว่า ใบขับขี่มันต้องมีไหมอยู่สปป.ลาวมีเด้อครับใบขับขี่อายุสามปี กับประเภทกับประเภทตั้งแต่สามล้อขึ้นมาฮอด รถพ่วงอันนี้เป็นรถพ่วงเนาะเป็นรถพ่วง รถน้ำมันไล่ได้เบิดเลยครับคือใส่สนิทเดี่ยวเลย แต่ว่าถ้าเป็นปิกอัพปิกอัพสิมาฮอดแค่ แค่ฮอดแค่หกล้อเพิ่นว่า แล้วรถจักรเนี่ยรถจักรก็มีของเขาต่างหากบ่ ใบขับขี่รถจักรมีบ่
นี่แหละ
อ๋อ รถจักรก็ต่างหาก ก็แสดงว่ามีอยู่ประมาณสามสามสนิทเนาะ มีอยู่ประมาณสามสนิทเพราะว่าถ้ารถพ่วงเนี่ยก็คือมันจบแล้วรถน้ำมันมันก็คือจบแล้ว อืม ก็สรุปท้ายคลิปเนาะครับ เอาไปถามเพิ่นจังซี่เฮาก็บ่ถือว่าละลาบละล้วงดอกเนาะครับก็มันก็พอได้เนาะบางเรื่องเนาะครับ รถบ้านเพิ่นนี่มันมีอยู่สามชนิดครับมีรถรถปิกอัพนี่ขึ้นมาฮอดแค่หกล้ออ่าหกล้อแล้วก็ จากปิกอัพฮอดรถพ่วงที่เพิ่นขับนั่นก็สิเป็นอีกชนิดหนึงครับฮอดรถน้ำมันเลยครับ แต่ว่าเป็นหยังว่าจังซี่ครับเพราะว่ารถเพิ่นน่ะถ้ารถบรรทุกมันสิบ่มีป้ายเหลืองป้ายขาวครับมันสิมีเฉพาะป้ายขาวเลย รถป้ายเหลืองนี่สิเป็นรถปิกอัพครับเป็นรถมันสิเพิ่นว่าจังใดก็เป็นสาธารณะรถอิหยังเพิ่นน่ะมันสิเป็นปิกอัพครับมันสิมีป้ายเหลืองป้ายฟ้าป้ายขาวนะปิกอัพเนี่ยเคยเคยถามเพิ่นอยู่ครับความหมายมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดความหมายเรื่องรถป้ายรถปิกอัพเนาะคลิปนี้ก่อนครับ มีสามชนิดว่าหันฮอดรถพ่วงอ่ารถพ่วงรถน้ำมันอันเดียวกันครับ แล้วก็สิมีรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรครับอ่าอีกชนิดหนึ่งคือสามชนิดอ่าง่ายๆหรืออาจสิบ่แม่นหรือจังใดแต่ว่าสิถามเพิ่นเนาะมันก็สิความเข้าใจกันก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็ แล้วก็สงสัยอีกว่าบ้านเพิ่นนี่อายุใบขับขี่มันจักปีเพิ่นว่าสามปีครับทุกอย่างนี่สามปีครับ อายุใบขับขี่สามปี ต่อเทื่อหนึ่ง แล้วป้ายทะเบียนรถคือกันภาษีรถเนาะเอาง่ายๆคือภาษีรถครับก็คือสามปีครับสามปีต่อเทื่อหนึ่งคือกันครับ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะเก็บความหูเนาะบ่ถือว่าลาลาบละลวงเนาะครับก็ถือว่าอัน เอาหาความหูมาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะผมก็มีโอกาสเดี๋ยวเขามา เรียนน้ำเพิ่นเอาร่วมงานเอาอยู่สปป.ลาวเนาะจังซี่ก็เออมันก็ฮู้จักกันเนี่ยบางทีเฮาก็ถามกันได้เนาะครับเนาะ บ่ถือว่าเป็นการแบบละเมิดสิทธิ์เพิ่นดอกปานใดดอกเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ มีเรื่องเล่าสาระดีๆจังได๋สิ พอนำเสนอได้อยู่สปป.แน่อยู่ไทยแน่ก็สินำเสนอไป ดิบๆก็คือการไปเว้าสื่อสารกันอีกอย่างหนึงก็คือว่าเฮามันใส่แมสเนาะครับเนาะมันก็คือสิเว้าบ่ถูกแต่ว่าก็บ่แม่นดอกผมก็เว้าจังซี่ล่ะบ่บ่ใส่แมสก็คือเว้าจังซี่ <laughs> ฟังได้แน่บ่ได้แน่ขอโทษขออภัยหลายๆครับ <laughs> มันก็ ยิ่งไปใส่แมสถึงฟังบ่ฮู้เรื่องเลยเคยไปซื้อเคยไปซื้ออัน ไปซื้อส้มเนื้อไปขอบักพริกเพิ่นเพิ่นเอาน้ำแข็งให้โอ้ยข้อยได้ยินว่าน้ำน้ำแข็งน้ำแข็งบ่ผมว่าสิขอบักพริกเพิ่น <laughs> เพิ่นฟังบ่ชัดเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับจากต้นจนจบครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับผม